ไก่เกิน แต่ย้ำนะครับว่าพี่จะเล่นดึงหัวแต่พี่ไม่ได้อัดตัวเขานะครับ เออ เออ เออแลกหัวกันบ้างรอบนี้ฮะ พังไอ้บอบังโป้งนี่ไงสเต็ปสเต็ปมีถ้าเล่นสแนปเอ้าบังโอ้บังโอ้บังยอมแพ้โอ้ โอ้บังบังตายทำไมอะ ท่องโลกซุปตาสกายเลอไอวอลใหม่ชุดใหม่โคตรเฟี้ยวอะครับอย่างสวยสวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่เกม Garena Free Fire นะครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะครับก็มี ice wall ใหม่เข้ามาอย่างที่พูดเลยนะครับนี่ยังไม่รวมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับเอาไว้เดี๋ยวเราเล่นกิจกรรมนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็จะมาอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมมาระดับช่องไอเซนเนี่ยรับรองว่าไม่ดูเฉยๆแน่นอนนะครับสองร้อยห้าสิบเพชรนะครับอยู่ที่สิบกล่องไม่มีลดราคาครับผมแบบซื้อจัดเต็มอย่างแน่นอนกล่องแรกโชว์ไปทุกคนอืมโอ้โหยังไม่มาครับผมไม่ออกครับผมหวังว่าเราจะสามารถโอ๊ยโทษทีว่าซื้อผิด ต้องกดที่แม็กแล้วทีนี้กดที่สองร้อยห้าสิบเพชรแล้วกดไปเปิด ออกมาโอ้โหทุกคนดูเหมือนว่าจะออกยากอย่างที่คิดเลยนะครับ มาได้แล้วโอ้คือจริงๆนะครับมันสามารถเอาแลกเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยมาแลกเปลี่ยนไอไอวอลได้นะครับซึ่งเราต้องใช้แปดสิบนะครับไหนๆเราก็จะไม่ยอมแพ้นะครับขั้นต่ำคือเราต้องได้ไอวอลนะครับทุกคน ไอวอลมาเออเออโอ้โหไม่มานะครับดูเหมือนว่า จี เอ็ม จะเอาของมาล่อผมอีกแล้วแต่ว่าไม่เอาเราสนใจแค่ไอวอลเว้ยมาหมดเยอะแล้วอืม เออออกมาแล้วครับทุกคนไอวอล เอ็ม ที พี เป็นไอวอลที่ผมอยากได้มากคือสีมันโคตรแบบอลมุนฉนฉนจริงๆเลยล่ะครับเลยช่างแม่มันเถอะเออเอาเป็นว่ามันสวยแล้วกันนะครับมันสีเทามันเท่มาเดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับทุกคนตัวนี้เราสามารถแลกอะไรได้บ้างซึ่งเหลือแค่สี่สิบเราก็จะได้ชุดนี้นะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะสุ่มให้ครบสี่สิบเลยดีกว่านะครับผมเออเฮ้ยได้กางเกงกางเกงออกมาแล้วเฮ้ยเมื่อกี้ได้สิบอันโอเคซึ่งตัวนี้นะครับเหลือแค่เท่าไหร่วะเนี่ยสิบหกอันพอเออเอ้ยรองเท้ามาแล้ว รองเท้ามาแล้วตอนนี้เท่าไหร่แล้วตอนนี้เก้าสิบห้าแล้วครับทุกคน รอบสุดท้ายครับผม เออเออสวยดูเหมือนว่าจะมีกล่องศพมาด้วยนะครับ แจมตอนนี้ผมก็ได้แลกได้แล้วนะครับทุกคนนี่ชุดใหม่ บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวแบบกดใช้งานเลยดีกว่าคือมันไม่คุ้มมากเลยนะที่เราเล่นอันนี้เอาเหลือสเก็ตบอร์ดแค่สองอันไม่เป็นไรไม่เป็นไร สุ่มลุ้น เจาะดวงเลยอีกทีนึงอีกทีนึง เออโอเคมาเราก็จะแลกได้ทั้งหมด คงไม่มีใครบ้าเหมือนพี่คงมาเหมาเล่นอย่างนี้หรอกครับ <laughs> แล้วก็กิจกรรมกำปั้นแห่งคอปล่านะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องสุ่มนะเพราะว่าตอนนี้นะครับมันมาสิงสถิตอยู่ที่ ไอ ดี ของผมแล้วนะครับทุกคนโดยที่เราไม่ต้องสุ่มเลยนะครับนี่ท่านี้ผมก็มีแล้วนะฮะเอาเป็นว่าผมเหมายกตู้เลยคือเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเล่นกับคนทางบ้านนะครับผมโดยเราจะสร้างห้องแล้วก็สุ่มเอาคนที่เล่นอยู่ณตอนนี้นะครับผมโดยผมจะไม่ใส่เลขห้องเลยนะครับให้เขาเข้ามาเล่นเอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะครับเมื่อกี้คือพี่กะว่าจะไปวอร์มมือเล่น สามหนึ่ง นะครับแต่ว่าเมื่อกี้คือผมแพ้ไป หกหนึ่ง นะครับคือย้ำนะฮะว่าคือตอนแรกผมกะจะเล่นแบบอัดหัวกันแต่ว่าคือเขากดตัวผมไปสามเกมติดก็คือยิงตัวผมไปสาม สามครั้งอ่ะเออก็คือคิดดูเอาแล้วกันนะครับผมนะว่า สามหนึ่ง ลุมกันเนี่ยเป็นยังไงแล้วเขามาบอกว่าผมไก่เกินแต่ย้ำนะครับว่าพี่จะเล่นดึงหัวแต่พี่ไม่ได้อัดตัวเขานะครับแล้วก็มีน้องคนหนึ่งว่าไอเซนเล่นเก่งมากคนนี้บอกว่าไก่เกินเดี๋ยวผมจะขออนุญาตทำแบบนี้ละกันนะครับคุณจะได้รู้ๆเลยว่าใครไก่ของจริงจัดให้มันรู้ซะหน่อยไอ้น้อง ถ้าเขาเล่นอัดตัวกลับมาผมก็จะเล่นอัดหัวกลับนะครับคือผมจะขออนุญาตเกริ่นเรื่องนึงนะครับก็คือเวลาที่คนเล่นเนี่ยบางคนบอกว่าลงแรงเนี่ยอุ้ยไอ้เชี่ยเล่นอัดตัวกูทำไมต้องแบบไม่ยิงไม่ยิงหัวกูเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือจริงๆเนี่ยเกม Free Fire ทั้งหมดมีอยู่สอง สองอย่างนะครับที่เป็นกฎใหญ่ๆก็คือหนึ่งนะครับก็คือ อ่าเอาชีวิตรอดนะครับเป็นคนสุดท้ายนะครับส่วนสองก็คือเล่นดึงหัวกันนั่นเองนะครับส่วนการเล่นดึงหัวเนี่ยมันเกิดจากการที่ผู้เล่นบางกลุ่มตั้งขึ้นมานั่นเองนะครับแต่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 มันจะมีผู้เล่นที่แบบเป็นกลุ่มที่สองเนี่ยที่แบบ ชอบคิดเองเออเองนะครับว่าเออพอเราไปเล่นแมตช์ใหญ่เนี่ยเออทำไมต้องแบบกดตัวกูด้วยไม่พอใจไม่ไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองแพ้นะครับก็นั่นแหละไม่เป็นไรแต่นี่คือแต่ถ้าเราสร้างห้องกันเองเนี่ยเรารู้ว่าเอออีกคนเราเล่นด้วยเราเป็นใครแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่า เออระหว่างสร้างห้องเล่นเองกับห้องสาธารณะเราต้องเข้าใจด้วยนะครับแต่ถ้าเราเล่นแมตช์ใหญ่โอเคเราก็ต้องยึดหลักของ จี เอ็ม ตั้งไว้ให้แรกๆคือเอาตัวรอดแต่ถ้าเราเล่นสร้างห้องกันอย่างนี้นะครับเราต้องเลือกเอานะครับว่าเราจะอัดตัวหรือว่าอัดหัวก็ได้นะครับ มาแล้วแล้วตอนนี้พี่ก็ได้เลือกอัดหัวถึงเวลาคิดบัญชีพ่อหนุ่มคนนี้ซะหน่อยแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเล่นกดตัวเหรอเอ้ย เอ้ยต่อให้กดตัวน้องมา เออเออ อุ้ยอุ้ย กดตัวเหรอ ไม่เก่งอย่างที่ปากพูดเลยว่ะ ไม่เก่งอย่างที่ปากพูดเลยมาต่อยแม่งเลยนี่หมั่นไส้แต่เมื่อกี้ถึงจะต่อยไม่โดนหัวก็เถอะนะครับมาของจริงต่อจากนี้เมื่อกี้พี่แค่แบบว่าเออ ลงไปฆ่าเขาแล้วแบบเอาตังมาเออเขาลุมผมสามหนึ่งแล้วมาบอกว่าผมไก่มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ จริงๆเนี่ยผมสร้างห้องผมก็อยากให้ทุกคนแบบเล่นฝึกดึงหัวกันนะครับโดยยึดกฎข้อที่สองแต่เขาแบบ ยังยึดกฎข้อที่หนึ่งนะครับเราเล่น Free Fire เราควรรู้กฎสองข้อนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าคิดเองเออเองเด็ดขาดนะครับทุกคนมามาเลยมาเลย มา ตามถล่มยันบ่อมาเด้ มันแอบอยู่ไหนนะ อุ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงข้างหน้า ข้างหน้าล่ะครับ เออ เออขอหัวหน่อย สลายไอ้วอวุบเอาไม่โดนหรอ ทำมาแอบเป็นเนียน เออหุย คืออะไรอะคืออะไรอะเมื่อกี้ คือลูกซองมันมันเบากว่าเหรอหรือยังไงพลาดหนักพลาดหนักเอาใหม่ทุกคน โอ้เลขหัวไปแต่ว่าเราแพ้มันมาเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว โป้งระยะไกลโชว์ มาดิมีแค่ลูกซองอาซิท่าหุ้ยหุ้ยมันมีปืนไกลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ยืนสแนปหรอ นี่เหรอยืนสแนปหรอ นี่เหรอ ผมเห็นคุณเล่นอย่างเงี้ยเท้าติดพื้นเนี่ยผมก็ทำได้นะนี่ยืนสแนปหรอเนี่ยผมก็ทำได้นะสแนปอะ ออกมาดิครับออกมาดิครับออกมาดิครับนี่ไงอุ้ย โอ้โหไอ้บังเอาแล้วบังเอาแล้วใครรู้จักไอ้บังชิเนี่ยดูดิแคนอะไรก็ไม่รู้นะครับถ้าใครเห็นเนี่ยอยากจะอะไรก็ตามสบายครับผม เออ ชอบเดินลากเท้าเหรอน้องเออชอบเดินลากเท้าเหรอเต้นไว้หนึ่งทีเปิดเวทีคอนเสิร์ตชั่วคราวไหนๆเราก็ได้ตบคนปากดีไม่มีมารยาทแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บังบังจะได้รู้ว่าทำแบบนี้แล้วมันเป็นยังไงบังอยากรู้เปล่า เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยหุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บอกกูว่า โอ้ยบังบังบังทำลายหมวกผมแตกแล้ววะอ้อมอ้อมหลังไม่ให้บังรู้ อ้อมหลังไม่ให้บังรู้แล้วก็โป้งนี่นี่นี่ นี่โป้งนี่นี่นี่โดนหัวนะเม็ดหนึ่งไม่ได้อัดตัวนะ <laughs> พี่บังจะโมโหผมไหมอ่ะมันขึ้นสังหารเมื่อกี้ หมวกก็โดนนะพี่บังอย่าเพิ่งโกรธผมนะบัง บังอาหรับ เหมือนบังจะมาทางเนี้ย เฮ้ยไอ้บอลแล้วนะทำไมมันตายวะ บังอย่าสแนปนะบังอยู่ไหนอะ กูเจอมึงแล้ว เนี่ยเห็นไหมไอ้บังชอบสแนป อืม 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 อืมเอาเปิดหมวกไปหนึ่งทีบัง เออ เออเออแลกหัวกันบ้างรอบนี้ฮะ บังบังเริ่มปวดใจแล้วบังเริ่มปวดแล้ว สีหน้าบังดูแห้งๆแล้วตอนเนี้ยแต้มดำนี่บังนี่แบบหน้าเริ่มแห้งแล้ว พังไอ้วอบังโป้งนี่ไงสเต็ปสเต็ป ไอ้วอหายแล้วยิงพูดเลยบังเหวอ <laughs> ขอโทษทีนะบังพอดีของมันต้องมีน้อง อันแน่อันแน่อยู่ไหนอะ อ๋อบัง บังเราแอบ อาจึบ โป้ง เออเออเออบอบบอที่หัว บังกูหวั่นและ บังหวั่นและเดินไปหกสามเดี๋ยวเราอ่อนให้เขาบ้างนะครับผมจะเล่นลูกซองไฟเดี๋ยวา <laughs> ว่าไงจ้าน้องบัง บังไม่ยอมแพ้แล้วเนาะมาดูกันถ้าผมเล่นแบบสแนปบ้างผมจะเป็นยังไงก็ดูเอาละกันนะครับทุกคน นี่ถ้าเล่นสแนปเอ้าบังโอ้บังโอ้บังยอมแพ้โอ้ โอ้บังบังตายทำไมอ่ะ บังไม่อยากโดนผมปิดเกมหรอหรือว่าแบบกดออกไปแล้ว เอ้ยบังบังบังออกห้องแล้วยังบัง เอาเฮ้ยบังยังอยู่ บังไปแล้ว ไม่ไหวเลยทุกคนโอเคครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน